เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวพ่อแม่ก็เริ่มงงแล้ว
ออกซ้ายมือ
เจอหน้า เข้ามาไม่เจอหน้าก็ผ่าน อร่อยมีของดีให้ คนที่จะลงยันก็รอก่อนเนาะ
โอ้โหองค์นี้ขังจับเงินจับทอง กระโดดได้ เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้า
วันนี้ก็วันแห่งความรัก รักพ่อรักแม่รักผัวรักเมียรักกิ๊ก
ลักเล็กขโมยน้อยไม่ต้อง
เอา เผลอไม่ได้เอา ความรักนี่ก็ จะใช้ได้จะใช้พร่ำเพรื่อ
ครับ
บางทีใช้แล้วก็ รักใจแอนรักใจแอน
ครับ
กอดใจแอนเอามือล้วงกระเป๋าใจแอนเลยเรื่องรักไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ ไม่มีไม่มีให้ลวงครับ
อย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นแล้วระบบมัน
อ่า
ระบบมันปากเราอะรักเรารักเรารักเรา
อ่า ครับ
สรุปแล้วกอดเรา
ครับ
หลับ
หลับ
ล้วงเรียบเลย
ขอจับมือแหวนหาย เป็นแค่อย่างนั้น ออกซ้าย
ร้อยหนึ่งมีของดีนะใช่ไหม อ่ายี่สิบเอาไป
อ๋อ ไม่เป็นไร อ่า
เออโชครับทรัพย์ อ่าหนึ่งร้อยแบมือ แบมือ
อาเชิญครับ เข้ามาเงยหน้าด้วยนะจ๊ะเงยหน้า
เจิมหน้าเจิมกระเป๋าตังเจิมหน้าเจิมดอกบัว เจิมหน้าก็เข้ามาถ้าไม่ชอบเจิมหน้าก็ผ่านไป
เชิญจ้า อ่ะเงยหน้า
เปิดโชครับทรัพย์ ทำบุญก็เจอไม่ทำบุญก็เจอเปิดโชครับทรัพย์เอากระเป๋าตังค์มา หยอดตู้เอาตามศรัทธา หนึ่งร้อยก็มีของดีให้
อ่าได้หมด
พกแม่แช่งให้รวย
ครับ
ทำก็เจอไม่ทำก็เจอ เปิดโชครับทรัพย์
หนึ่งร้อยได้ของดีนี่แหละถูกต้องครับ เออมันต้องอย่างนั้น
ก็ใครจะเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตนะ ใครจะเป็นเจ้าภาพลูกนิมิต
ลูกเท่าไหร่ครับ
ก็เสียบไม้ขาย ห้าห้าลูกสองบาท
ไม่ใช่ลูกชิ้นครับ ลูกนิมิต หนึ่งพันบาท
อาจารย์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 อาวุธอ่ะ
หนึ่งพันบาทเราก็จะได้วัตถุมงคลและของที่ระลึกไปเงยหน้าขึ้น
ท่านที่อยู่ในแถวตอนนี้นะครับก็คือเพื่อที่จะเข้ามารับการเจิมหน้า ให้หลวงปู่แป๊ะเจิมหน้าเจิมกระเป๋าสตางค์ให้นะครับท่านจะถ่ายรูปเจ้าหน้าที่เราอยู่ไหนบ้างเนี่ย มาช่วยถ่ายรูปให้ โยมๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาจะได้ไป ลงเฟซ มีใครช่วยถ่ายนะครับ ทางนี้นะฮะเดี๋ยวโยมคนไหน จะถ่ายรูปก็ถ่ายไปลงเฟซนะครับที่อยู่ในแถวนี้เจิมหน้าเจิมกระเป๋าสตางค์ท่านจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าท่านใดมีจิตศรัทธาสูงหน่อยก็หนึ่งร้อยบาทหลวงปู่ก็จะมอบของดีให้หนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนการลงยันหลังมือนั้นเดี๋ยวรอสักครู่อ่า จะเป็นการประกอบพิธีลงยันหลังมือจะเป็นการประกอบพิธี สาวสายน้ำตาเทียน ท่านก็มาแจ้งได้นะครับโดยเฉพาะการ สาวสายน้ำตาเทียนนี่ถือว่าเป็นการประกอบพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเป็นการสืบอายุต่อชะตาเสริมมงคลชีวิตอันนี้ก็จะได้รับการลงยันหลังมือให้ด้วยนะครับท่านที่เข้าพิธี สาวสายน้ำตาเทียนสืบชะตาต่ออายุเสริมมงคลชีวิตให้อายุมั่นขวัญยืนนะฮะก็เดี๋ยวแจ้งได้ทางเจ้าหน้าที่ด้านหน้านะครับหรือว่ามาแจ้งได้ทางผมทางนี้ก็ได้ว่าเราจะมาเข้าพิธีสาวสายน้ำตาเทียนกับหลวงปู่แป๊ะเพื่อเป็นการสืบชะตาเสริมมงคลชีวิตส่วนท่านจะเจิมหน้าตอนนี้ก็เปิดโอกาสเขาเรียกว่าซอฟๆรับกันแบบเบาๆกันไปก่อนเจิมหน้าเจิม
มุมนู้นดิมุมนู้นดิ
กระเป๋าสตางค์กันซะก่อน
ทางนี้ครับผมทางนี้
ในส่วนนี้นะครับ
เออ
ก็จะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธา ส่วนท่านที่ใจบุญมากกว่าหน่อยก็หนึ่งร้อยบาทหลวงปู่ก็จะมอบของดีให้หนึ่งรายการนะครับแล้วก็ท่านที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ท่านสามารถที่จะขอรับบูชาพระเครื่องวัตถุมงคลหรือว่าซองอั่งเปา นะครับ ซองอั่งเปาของวัดสว่างอารมณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะข้างในจะเป็นแผ่นยันมังกรเกี้ยวแผ่นยันแห่งความหวังความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตสำหรับปีนี้และก็ในซองนี้นอกจากจะมีแผ่นยันอยู่หนึ่งแผ่นแล้วท่านก็จะได้ลุ้นว่าในแผ่นยันที่ได้รับเนี่ยท่านจะได้เนื้อเงินหรือเปล่าได้เนื้อทองแดงเนื้อโลหะผสมหรือว่าเนื้อชนวนมวลสารนะครับเนื้อชนวนที่เขาใช้ทำพิธีหล่อพระนั่นเองหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวรับจากมือหลวงปู่ได้เลยนะครับส่วนท่านที่จะรับบูชาพระเครื่องหลวงพ่อทวดปกติราคาองค์ละสี่ร้อยบาทวันนี้หลวงปู่ก็จะมอบให้เพียงองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นส่วนซองอั่งเปานี้นะครับซองอั่งเปานี้เปิดออกมาจะมีตัวเลขด้วยนะมีตัวเลขมงคลประจำปีนี้ที่เราสามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่ได้
เก็บหน้าไปแล้วก็ร่วม
เจ้าหน้าที่ขอเลขบัญชีโอนปัจจัยเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตหน่อยครับ คนไหนฮะอ่าผู้ชายเสื้อดำชูมืออยู่โน่นไปก่อนเลยจับไปก่อนเลยเดี๋ยวปู่เจิมให้เขียนของอ่าเขียนของดีให้ด้วย เจ้าภาพลูกนิมิต หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับท่านที่ปรารถนาจะสร้างบุญใหญ่ บุญนี้เขาเรียกว่าบุญใหญ่เอาอะไรลูก ซองอั่งเปา ร้อยเดียว
เมื่อในที่เจิมนาคแล้ว ทำรถของข้าวหลาม
อ่ะ อันนี้ซองอ่างเปานะใครก็ดู
เจิมนาคแล้ว
เดี๋ยวให้หลวงปู่เจิมให้ กระเป๋าสตางค์